ครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 มาเจอกับสหาย ดร.สุรพล พรหมคุณ ครับ จากศรีธาตุ มจรขอนแก่นนะครับพทบ 44 มา จาริกแสวงบุญ ศึกษาดูงานกับคณะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.วิทยาทองดีด้วย จากขอนแก่น ติดตามตั้งแต่เริ่ม เข้ามาสู่อินเดียวันนี้มาถึงกุสินาราก็เลย มา ปกติก็มาอยู่แล้วล่ะครับ แต่วันนี้มาพิเศษหน่อยปกติกลับแล้วประมาณนี้ ครับแต่นี่ก็ เห็นว่าน้องมาก็เลยมาแวะ ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้เลี้ยง